ขณะที่ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะอยู่ที่
ขณะนี้กำลังปรับรูปขบวนการเล่นอยู่นะคะ
อาเซียนจังหวัดหนองคายค่ะ ดังไปหมดเลยนะคะตอนนี้ได้ยินแต่เสียงกลอง
ครับ ก็เป็นการปรับตามจังหวะเสียงกลองนะครับ ก้มตัวครับแบกอาวุธครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับในการเต้นเวฟของการ ก้มตัวนะครับก้มตัวแบกอาวุธนะครับ
ครับเราก็เริ่มจากท่าพื้นฐานท่าเบื้องต้นที่ง่ายไปสู่ท่าที่ยากนะครับ ครับบุตรหลานของเราก็ยืนยันถึงความสามารถนะครับถึงความแข็งแรง นะครับ ครับ สำหรับผู้ฝึกสอนก็สิบโทจักรีจันเขียวครับผู้ควบคุมการฝึกซ้อมร้อยโทสุวิทย์บุญมีบุตรนะครับก็ใช้เวลาของทุกๆวัน ครับในการ
อ่าท่ายิงปืนนะครับท่านั่งยิงปืน
ฝึกซ้อม
ท่า เตะแบกอาวุธนะครับ เพื่อจะเตะไปทางด้านข้างโดยใช้เท้าให้แสดงถึงความแข็งแรงนะครับ ท่าก้มคารวะนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผม
เป็นท่าสุดท้ายและท่าที่จบด้วยนะคะ
เรียกว่า เป็นท่าที่สวยงามทุกท่านะครับ ความภาคภูมิใจของ คนหนองคายนะครับที่จะเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพต่อไปนะครับ
สวยงามมากค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ